สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ เช้ามื้อนี้พาพี่น้องมาชมสวนพี่น้อง ชมสวนนะครับ สวนไร่มะเขือเทศพี่น้องเนี่ย ป๊าดพี่น้อง เพิ่นปลูกหลายๆ นะครับ สวนมะเขือเทศนี่ครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอโพนนาแก้วพี่น้องเด้อ อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนครพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้กลับมาเยี่ยมคุณแม่ที่บ้านนะครับนะ ก็เลยพาพี่น้องมาเยี่ยมชมไร่มะเขือเทศพี่น้องเนี่ย โอ้ สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับ ไร่มะเขือเทศพี่น้อง มา พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับนะ ปลูกเยอะมากเลยนะครับ น่าจะประมาณเกือบ พี่น้อง บ่ต่ำ 10 ไร่พี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกมะเขือเทศครับผม นะครับ ตอนนี้เก็บผลผลิตแล้วพี่น้องเนี่ย ก็ช่วงนี้ราคาถูกมากนะครับ จากที่ถามน้าเพิ่นกะราคาถูกพี่น้อง มะเขือเทศนะครับ ถ้าเป็นมะเขือเทศสีเขียวพี่น้อง ราคากิโลละ 3 บาทพี่น้องนี่ มะเขือเทศเขียวนะครับนี่ บางคนถามว่ามะเขือเทศเขียวคืออะไรนี่พี่น้องเนี่ย นี่ เพิ่นสิเก็บแบบนี้พี่น้องนี่ นี่คือมะเขือเทศแบบเขียวนะครับ ถ้าเป็นมะเขือเทศแบบแดงสุกนะครับ พี่น้อง แบบนี้เด้อ นี่ กิโลละ 2 บาทนะครับ ป๊าดพี่น้อง จะมาถืกแท้ล่ะนะครับ กว่าจะปลูกมะเขือเทศได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับนะ ผมสมัยยังน้อยครับ ก็ใช้อาชีพนี้นะครับ ในการปลูกมะเขือเทศ ส่งตัวเองเรียนนะครับ จนจบ ป.ตรีนะครับเนี่ย บ่ได้ดูถูกนะครับนะ เรื่องอาชีพนี้เนาะนะครับ สามารถส่งเฮาเรียนจบ ป.ตรีได้นะพี่น้องเนี่ย นี่มะเขือเทศสีแดงพี่น้องเนี่ย กิโลละ 2 บาทนะครับ ถูกมากเลยนะ อันนี้คือมะเขือเทศแบบเขียวพี่น้องเนี่ย เขียวคือเพิ่นสิเก็บแบบนี้พี่น้องเนี่ยนะ เก็บแบบนี้ปั๊บนี่ นี่พี่น้องเนี่ย อันนี้กิโลละ 3 บาทพี่น้องเนี่ย กว่าจะได้โลนึงก็ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ต้นทุนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ไหนจะค่าปุ๋ย ไหนจะค่าแรงนะพี่น้อง ค่าแรงบ่ได้นับเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเองเนาะนะครับนะ ค่าแรงนะครับ ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าหยังครับ หลายขั้นตอนนะพี่น้องเอ้ย กว่าสิมาเป็นมะเขือเทศอย่างลูกนี่เนาะ เนี่ย ราคาถูกมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพิ่นปลูกแล้วประมาณเกือบ น่าจะ 10 ไร่พี่น้องเนี่ย นี่ ดูบริเวณการปลูกนะครับนี่ ยาวมาเลยพี่น้อง พี่ เต็มหมดเลยครับผม โอ้ย ไม่ธรรมดาพี่น้องเนี่ยนะ ตอนนี้เพิ่นเก็บผลผลิตแล้วพี่น้องเนี่ย ก็ปลูกมาตั้งแต่เดือน น่าจะเดือนพฤศจิกายนนะครับนะ ก็เก็บผลผลิตประมาณเดือนมกรานะครับนะ เพิ่นก็ขายเรื่อยๆพี่น้อง ช่วงนี้ก็ราคาถูกมากนะครับ สมัยผมปลูกนะพี่น้อง น่าจะกิโลละประมาณ 5 บาทพี่น้องเนาะ 5 บาท ถ้าเฮาขายหัวปีเนี่ยก็กิโลละ 10 บาทพี่น้อง ช่วงนี้ก็ราคามันตกนะครับนะ นี่คือเกษตรนะครับนะ การเกษตรนะครับ ราคาไม่แน่นอนนะครับ ราคาก็จะผันผวนตลอดเลยนะครับ ถ้าเฮาปลูกตั้งแต่หัวปีนะครับ ปลูกตั้งแต่แรกเลย ราคาก็จะแพงมากนะครับนะ สมัยหัวปีเนาะนะครับ อันนี้คือปลูกในนาข้าวนะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เพิ่นก็จะทำการตัดตอเฟืองพี่น้อง ตัดตอเฟือง แล้วก็เพาะเบี้ยนะครับ ไถยกคูนะครับ ในการปลูกเนาะ ก็เป็นอาชีพที่หล่อเลี้ยงนะครับ มาให้กับคนอีสานนะครับนะ โดยเฉพาะอำเภอโพนนาแก้วนะครับ ก็จะปลูกมะเขือเทศเยอะนะครับ ปลูกมานานแล้วนะครับ ประมาณ 30-40 ปีแล้วเนี่ย สมัยผมเกิดมาก็เห็นเลยครับ สวนมะเขือเทศเนี่ย พ่อแม่กับป้าเฮ็ดสวนมะเขือเทศนะครับนะ ก็ใช้สวนมะเขือเทศนะครับ หลังจากที่ทำไร่ทำนาเสร็จแล้วนะครับ เป็นอาชีพเสริมพี่น้อง อาชีพชาวสวนนะครับ มาปลูกมะเขือเทศเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การรับชมพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ